ขอสวัสดีพี่น้องสายเขียวทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพาพี่น้องมาชมไม้จากแดนใต้นะครับ แต่นำมาปลูกที่ภาคอีสานนี่นะครับนี่ครับ มานำมาปลูกนอกเขตนะครับ พี่น้องรู้จักไหมครับต้นนี้ ลูกของเขามีความสวยงามมากนะครับ มีปีก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสัก5ปีกนะครับ เป็นตุ้มๆนะครับ พี่น้องทางภาคใต้เห็นแล้วก็น่าจะรู้จักนะครับ หลายท่านน่าจะรู้จักต้นนี้ชื่อว่าต้นไข่เขียวครับผมชื่อต้นไม้นะครับพี่น้องไม่ใช่ชนิดของไข่ไก่หรือไข่อะไรนะฮะ <laughs> ต้นไข่เขียวเป็นต้นไม้ที่เกิดอยู่ทางภาคใต้เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ เป็นไม้ที่อยู่ในวงยางอีกชนิดหนึ่งของประเทศไทย มีความสูงใหญ่นะครับ สูงชะลูดสวยงามมาก ความสูงอยู่ที่สัก 30-40 เมตรเลยทีเดียวนี่ครับผลของเขาก็อย่างที่บอกนะครับมีปีกนะครับ มีปีก 4-5 ปีกนะครับ อันนี้นำมาปลูกที่อุบลครับพี่น้องช่วงนี้หน้าแล้งนะครับ วันนี้วันที่ 12 มีนาคม แต่ก็ยังสดชื่นสดใสนะครับนี่ครับ ผมทดลองปลูกโดยที่จะไม่รดน้ำนะครับ แล้วก็ปลูกในสวนยางพารา เดี๋ยวให้พี่น้องดูสวนยางพารานี่ครับนี่ครับเดี๋ยวไปดูต้นอื่นบ้างนี่ฮะนี่คือแถวของยางพาราครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ด้านข้างๆนะครับนี่ฮะนี่คือต้นไม้ป่าที่ผมปลูกไปแล้วเมื่อ10 กว่าปีนะครับ ต้นยางนานะครับ ในระหว่างร่อง 6 เมตรนะครับ ก็ปลูกไม้ป่าแทรก แล้วก็ทีนี้ก็เลยทดลองในระหว่างต้นของยางพารานี่ครับ ต้นยางพารานะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งต้นนั้นนะครับนี่ครับ แล้วผมก็มาปลูกต้นไม้ป่าต้นไข่เขียว เป็นการทดลองนะครับพี่น้องดูว่าจะไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่เท่าที่ดูณปัจจุบันนี้เดือนมีนานะครับ วันที่ 12 มีนาคม 2564 ก็รู้สึกจะเป็นไปด้วยค่อนข้างจะดีนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงเลยทีเดียวนี่ครับ มีแมลง ไม่รู้เขาเรียกตัวอะไรนะครับ นี่ฮะ ผมชอบมากนะครับ ต้นไข่เขียวเพราะว่าเป็นไม้ที่สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็เลยทดลองนำมาปลูกข้ามเขตดูนะครับ มีหลายชนิดนะครับ ชนิดนี้เป็นต้น ประคำดีควายนะครับ สังเกตในพื้นช่วงนี้นะครับ ใบไม้ร่วงหล่นครับพี่น้อง มีทั้งใบยางนานี่ครับใบยางนา ใบนี้ใบขนุนป่านี่ครับ ต้นข้างหน้านี่ครับ นี่ต้นขนุนป่านะฮะต้นเบลเลอร์เลยครับนี่ครับอายุ 12 ปีครับพี่น้อง ก็ปลูกรวมๆกันเลยนะครับ เป็นสวนป่า ปลูกในสวนยางพารานะครับ เป็น ปลูกร่วมกับยางพารานะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นไข่เขียวนะฮะ ลองดูครับว่าจะเป็นไป ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ จะสู้ความแห้งแล้งของภาคอีสานได้ไหมผมปลูกอยู่ที่อุบลนะครับพี่น้องอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ ทดลองดูนะครับ ต้นกล้านี่ก็เลี้ยงข้ามปีนะครับได้สักประมาณปีหนึ่งแล้วค่อยนำมาปลูกนะครับ ก็ รู้สึกตอนนี้ค่อนข้างพอใจนะครับ ลองดูว่า มีนาเมษาพฤษภานะครับ ช่วงเมษาก็น่าจะเริ่มมีฝนตกลงมาบ้างแล้วนะครับ นี่ครับ นอกจากนั้นแถมท้ายให้พี่น้องนะครับ นี่ครับในระหว่างต้นยางนี่ครับต้นยางพาราพี่น้อง นี่ครับ นี่ต้นนี้ครับกำลังเป็นที่นิยมครับพี่น้อง ต้นมะริดนะครับ ก็เอามาทดลองปลูกครับพี่น้องเป็นงานวิจัยนะครับว่า ในสวนยางพารานั้นจะสามารถปลูก ต้นไม้อะไรได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ นี่มีมะริดนะครับ พี่น้องสังเกตว่า ช่วงนี้แม้จะ แดดร้อนนะฮะแต่ว่านี่ฮะ ก็มีแสงรำไรครับพี่น้องเพราะว่าเรามีพวก ทั้งไม้ป่าอย่างต้นยางนานี่ครับต้นยางนาต้นยางพาราก็ แตกใบอ่อนแล้วช่วงนี้ก็เป็นพี่เลี้ยงนะครับเขาเรียกว่าพี่เลี้ยงให้ร่มเงา ป้องกันแสงแดด ทำให้ดินนั้นไม่โดนเผาไหม้จนสูญเสียความชื้นนะครับ นี่ครับ มาดูต้นมะริดอีกต้นหนึ่ง นี่นะครับ ก็ โอเคอยู่นะครับ แต่ ไม่รู้ว่าแสงขนาดนี้นะครับ มันจะโตได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ ต้องมาดูกันอีกทีนึงนะครับ ขอให้มันรอดก่อนก็แล้วกันนะครับ <laughs> นะครับ ก็โอเคนะครับมะลิต้นนี้ก็เลี้ยงข้ามปีเสร็จแล้วก็นำมาปลูกโดยที่จะไม่รดน้ำนะครับ ทดลองปลูก โดยอาศัยต้นไม้ป่าแล้วก็ต้นยางพาราเป็นพี่เลี้ยง อย่างที่บอกนะครับ โอ้โหตอนนี้กำลังแตกยอดอ่อนครับพี่น้อง นี่ครับสวยงามมากเลย เดี๋ยว โฟกัสดีๆหน่อย ไม่ค่อยได้ครับแสงไม่ค่อยมีตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ โอ้โหสวยงามมากครับพี่น้อง ดูสิครับผมนี่คือยอดอ่อนของต้นเขี้ยมขนอง นะครับ ต้นนี้ภาคภูมิใจมากเพราะว่า ลุงโชคนะครับลุงโชคที่อยู่ วังน้ำเขียวให้มานะครับมอบให้กับมือนำมาปลูก นะครับบอกลุงโชคบอกว่าฝากเอามาดูแลต่อหน่อยว่างั้นนะครับ ต้นเขี้ยมนี่ก็เป็นต้นไม้ที่ ค่อนข้างหายากแล้วนะครับปัจจุบันนะครับเขี้ยมขนอง ส่วนใหญ่มีทางเขาใหญ่ทางอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ก็เป็นไม้ที่อยู่ในวงยางเช่นกันนะครับ ลักษณะใบลักษณะต้นก็จะออกคล้ายๆกับพยอมหรือไม่ก็กระบากนะครับ ลูกของเขาก็มีปีก มีปีกเหมือนพยอมนะฮะแต่ลูก หัวหรือว่าตุ้มของเขาจะใหญ่กว่าพยอมหางยาวกว่า นี่ครับ นี่ครับ ภูมิใจมากนะครับลุงโชค ให้มาปลูก นี่ครับ นอกจากนั้นก็ยังมีไม้อีกหลายตัวหลายชนิดนะครับพี่น้อง ที่ผมปลูกเอาไว้นะครับ ที่ปลูกเอาไว้ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวพามาดูต้นนี้นี่ครับ นี่ ครับพี่น้อง พี่น้องรู้จักนะครับต้นนี้คือต้นขุนไม้ครับผม โอ้รู้สึกว่าจะแตกยอดอ่อนนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ โอ้ใช้ได้นะครับพี่น้องนี่ครับ ต้นขุนไม้ก็เป็นไม้ที่หายากนะครับใบสวยงามมาก แล้วก็เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่หายากนะครับ ผมก็เลยทดลองนะครับพี่น้องเป็นการทดลองนะครับอันนี้ เพิ่งปลูกไว้ได้สัก 4-5 เดือนนะครับปลูกระหว่างนี่ครับ อนาคตกรีดต้นยางไปนะฮะสักก็จะหมดน้ำยาง <laughs> นะครับหมดน้ำยางนี่ฮะ ถึงเวลาก็สักวันหนึ่งก็ต้องได้โค่น นะครับแต่ก็จะเอาไว้ให้นานที่สุดนะครับเป็นการ ทดลองครับพี่น้องต้นยางพารานี่ครับว่ามีไม้ป่าร่วมแล้วเขาจะอายุได้มากน้อยสักเท่าไหร่ นี่ครับนี่ก็จะหมดหน้าแรกแล้วครับนี่ครับนู่นนะครับ ปีหน้า นะครับ ก็น่าจะกรีดได้อีกสักปีหนึ่งนะครับ ได้คืบกว่าๆก็จะถึงโคนนะครับ แล้วก็จะมาเริ่มต้นใหม่นะครับ หน้านี้ยังไม่ได้ กรีดแล้วนะโอ้โหมีสองหน้าแล้วนี่ครับนี่ครับ ก็จะขึ้นหน้าที่3ครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำยางก็ยังออกดีนะครับผม นี่พามาดูอีกต้นนี้ครับพี่น้อง แม้ในหน้าแล้งก็ยัง แตกยอดนะครับ แตกยอดอ่อน ต้นนี้ชื่อว่าต้นพระเจ้าห้าพระองค์ พี่น้องหลายคนรู้จักนะครับ เป็นไม้มงคลหายากนะครับ ลำต้นนี้สูงชะลูด 30-40 เมตรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีภูพรนะฮะมีกีบ มีภูพรสวยงามนะครับต้นนี้ครับผม ก็เอามาทดลองปลูกเอาไว้นะครับผมนี่ครับ ก็ปลูกสลับกันไปเลยนี่ฮะ นี่นะครับไม่รดน้ำนะครับ พี่น้องไม่ได้รดน้ำนะฮะไม่มีระบบน้ำต้นขุนไม้นะครับผม ก็จะปลูกสลับกันไปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น นี่ครับพระเจ้าห้าพระองค์ก็ยังโอเคนะครับยังดูดีอยู่ นะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวพาไปดูตัวอื่นบ้างนะครับพาไปดูตัวอื่นบ้าง นี่ครับพี่น้องให้ดูนี่คือแถวของยางพารานะครับนี่ฮะ นี่ระหว่างร่องนะฮะก็ปลูกไปแล้วครับปลูกไม้ป่าไปแล้วแทรกกันไปแล้วนะฮะ นี่ครับที่เห็นนี่คือต้นขนุนป่านะครับพี่น้อง นี่ครับ ต้นขนุนป่าฮะค่อนข้างหายากนะครับปัจจุบันนี้นะครับ ลูกกลมๆนะครับลูกเป็นวงเป็นทรงกลม ก็ผิวก็คล้ายขนุนนะฮะ แต่ลูกเล็กกว่านะครับรสชาติเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน นะครับเปรี้ยวอมหวานนี่ครับ ก็เอามาปลูกอนุรักษ์เอาไว้นะครับ ทีนี้ในระหว่างต้นครับพี่น้อง <laughs> อ๋อ ต้นนี้ต้นยางกล่องนะฮะ ลองเอาต้นเล็กๆมาปลูกดูนะครับต้นยางกล่อง ก็เป็นไม้ข้ามเขตเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ นี่ครับ แต่ต้นนี้ค่อนข้างไปได้ดีครับพี่น้อง ต้นนี้ก็ต้นยางกล่องนะครับนี่ครับแตกยอดใหม่ นี่ครับแตกยอดมาใหม่นะครับสวยงาม ยางกล่องก็จะมีทางภาคใต้ภาคตะวันออกนะครับเท่าที่ผมทราบ ครับ ก็ทดลองนำมาปลูกที่อุบลดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ไม่ลองไม่รู้ครับพี่น้องนี่ฮะต้นยางพารานะครับ ในระหว่างแถวระหว่างต้นก็ปลูก2ต้นไปเลยนะครับ ปลูก2ต้นไปเลยนะครับผม ไปดูต้นอื่นๆบ้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับต้นยางกล่องต้นนี้ไปได้ดีนะไปได้สวยเลย นี่ครับ ต้นยางกล่องก็เป็นไม้ที่อยู่ในวงยางนะครับ วงยางเช่นกันแล้วก็สูงใหญ่เหมือนยางนานั่นแหละครับ ก็เป็นงานวิจัยเล็กๆนะครับพี่น้อง นี่ครับระหว่างต้นก็จะปลูกไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ ต้นใหญ่ก็เป็นต้นยางกล่องนะฮะ นี่ต้นนี้โอ้ต้นนี้สวยครับ ต้นนี้สวยเลยนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับอันนี้ก็ถือว่า มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ปลูกพืช ร่วมกับยางพารานะฮะเพราะว่าอนาคตยางพาราอายุสัก30 ปี 40 ปีนี่ก็หมดอายุนะครับ ก็ต้องโค่นทิ้งนะฮะแต่ผมนี่ก็ปลูกไม้ป่ารองรับเอาไว้แล้วนะครับนี่ครับ นี่แถวของยางพารานะครับนี่ครับ แล้วก็ ระหว่างแถวก็6 เมตรนี่ครับนี่ครับ แต่ตรงกลางครับพี่น้องผมก็ปลูกไม้ป่าแทรกนี่ครับ นี่คือแถวของไม้ป่า ต้นนี้เป็นต้นมะค่าโมงครับพี่น้องนี่ฮะไม้เนื้อแข็งเนื้อดี ลายไม้สวยงาม นะครับปลูกเอาไว้เป็นบำนาญชีวิตเป็น มรดกให้ลูกหลานให้โลกร่มเย็น นะครับ ได้ประโยชน์ทั้งนั้นนะครับผม พี่น้องที่มีสวนยางพารานะครับ ถ้าท่านได้ดูคลิปนี้แล้วมีความสนใจก็สามารถย้อนดูคลิปหลังๆได้นะครับผมทำเอาไว้ค่อนข้างเยอะ นะครับปลูกไม้ป่าร่วมกับยางพารา เติบโตได้ดีนะครับได้ดีสวยงามมากนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับดีกว่าปลูกยางพาราเชิงเดี่ยวนะครับ ก็ฝากพี่น้องให้พิจารณาเป็นข้อมูลก็แล้วกันนะครับ หรือว่าท่านใดที่ทดลองแล้วทำแล้วได้ผลดีอย่างไรก็ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับผม ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ด้วยดีเสมอมานะครับผม ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ